ยินไหมเพื่อน นั่นเพื่อนลบเมืองใต้ต่อไหนอะเพื่อน มาเล่นน้องสาวมั้งละเพื่อนเพื่อนอย่างรู้แล้ว
โอ้ก้อยนั่น
สิน ว่าเปลือเพื่อนสิน เออไม่นี่น้องสาวเตือนนะ ออกกอดว่ารถตะว่าอายุเกินเจ็ดปีก็ไม่เข้ากรุงเทพ รถไฟก็ย้ายวิ่งไปนะเพื่อน เพื่อรถไฟเพื่อเขาก็ก๊อกเลยอะ ฮะ อ๋อเพื่อนไม่รู้เดียว เออลองตามเลยนะ จ้า อยู่ไหนจิน
แต่น้องอยากมาไกลบ่ตีมันอยู่แค่โรงพักนั่น
หาโรงพักช่วยได้นายก็ว่าจะวันตุบอยู่เนาะ ไม่ใช่นายที่นี่เดียว ที่นี่ก็ดีใครโทุบแล้ว
แต่ก็ตุบมึงอยู่
ครับจิน อยู่ไหนเพื่อน เป็นวัดซะเพื่อนเรา
นุกเลย
อ่าจิน จินอยู่ไหนอยู่ดูไบเหรอ เออเดี๋ยวเราไปหาเราเดี๋ยว เราแค่เราไปตั้งตำเล่ไปรู้เนาะ
ที่น้อย
ไปเอง
ไปน้อย
ไปเองจะดูไบ
ไกลยัน
ไม่ไกลนี่วังวิเศษนี่
เห็นว่าดูบ่อย
อันนี้ว่าดังลิ้นไปปลูกปาล์มอยู่ที่วังวิเศษ ซึ่งห้าปีแล้วปาล์มไม่เป็นลูกง้อหนังดูบ่อยกันกี่ครั้งเลย
ผมแรงไอ้เรื่องมอง
เออเพื่อนไปดีไม่ต้องห่วงเพื่อนจ้า ฮะ โอเคโอเค ฉันชวนไม่ลบจังนะเนี่ย อ๋อโอเคโอเค เออไม่แกไม่ค่อยวางกันนี่ตอนนี้ จ้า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  เตบลึกซ่าหน้านอนมึงไม่ทำไรมึงเห็นก็ว่าเตบลึกซ่าปัก คนอื่นตามแน่แต่แกปัก
ทำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใจน้ำโคกไม่โชคช่วงที ยากันยุง อันยาวกับขี้เท้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง
ลุง
เออ
อย่าจูบมวนดิ
เออเด็กนี่กูตบปากขาด ตัวเจ้าอิดฮัดสูบยา
ไม่อยากคือจับเลน
ตัวที่ไม่อาย
ลาบกู
หันใจตาแดงแปรบ
เมาดาดอง
กินเหล้าสูบยาไม่ดีรู้ไหม คนกินเหล้าสูบยา อายุสั้น
เคยวะเอ็นป่อเจ้าผมโยเป็นร้อยปีแล้ว
กว่าตามึงกินเหล้าสูบยา
ป่อเจ้าผมแกไม่เชื่อหลังเด็ก แกก็ลืมไม่จ่ายโอ้หายเลย <laughs> นอนต่อยเนอะ
แหม่มอืดเด็กนี้